คลิปละคำ ทำน่ารู้ ในคลิปนี้ ขอ ท่อง กลอนสุภาษิต ที่คอยเตือนใจตัวเองอยู่เสมอ เพราะรู้สึกว่า มัน เป็นการ เตือนสติตัวเองทุกครั้งเวลาท่องกลอนบทนี้ ได้แก่ คนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัว คนคนชั่ว ชอบทำลาย คนมักง่ายชอบทิ้ง คนจริงชอบทำ คนระยำชอบติ คนดำริชอบเสนอ คนปั้มปั้มเป๋อเป๋อชอบหลงชอบลืม ตลอดทางที่อาตมาจาริกธุดงค์มานี่ วันนี้ก็เป็นวันที่ เข้าวันที่สิบห้าแล้ว เจอคนนิสัย สารพัด ตามที่ก่อนนี้ท่องมาเลย คนดีชอบแก้ไข คือคนดีนี่เขาไม่ชอบโทษคนอื่น เขาจะมาแก้ไขที่ตัวเอง ทำชั่วก็มาแก้ไขทำดีซะ ทำผิดก็มาแก้ไขทำถูกซะ ทำอะไรที่ผิดพลาดก็ยอมรับไม่โทษคนอื่น อันนี้เขาเรียกคนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัวนี่คือจะโทษแต่คนอื่น จะไม่ยอมให้ตัวเองผิดพลาดอะไรเลย ซึ่ง ยากมาก ถ้ามีนิสัยอย่างนี้นี่จะปฏิบัติธรรมนี่ยากมาก โดยเฉพาะมาจาริกธุดงค์นี่จะรู้เลย ความคิดนี่จะเกิดบ่อย เราก็ต้องเอา สุภาษิตนี่แหละไปสะกิด ถ้าเวลาเราคิดอะไรที่เป็นโทษคนอื่นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเนี้ยจันไรแล้วนะอย่างเงี้ย ส่วน อ่าอันที่สามบอกว่า คนชั่วชอบทำลาย คือคนชั่วนี่เห็นอะไรมันทำลายหมด ป้ายเอ้ย แม้แต่ไอ้กระทั่งเขาเรียกว่าอะไร ป้ายตามถนนนี่เขาก็ยังทำลายเลยนะ เออแปลก สถานที่บางทีสวยๆงามๆก็ไปเขียนอะไรก็ไม่รู้ อย่างเงี้ย คนชั่วชอบทำลาย คนมักง่ายชอบทิ้ง โอ้โหนี่เจอเยอะตลอดทางนี่ รักขยะไม่อยากทิ้งเป็นที่ไม่อยากทิ้งไปเรื่อยเปื่อย แต่ว่าตลอดทางนี่มีแต่คนทิ้งขยะตามถนนหนทาง เอ่อซึ่งตามหมู่บ้านเขาก็รณรงค์กันที่จะไม่ให้ทิ้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีถังขยะ ก็สังเกตเห็นเขาจะเอาใส่ถุงอ่าตอนเช้าก็แพ็คเก็บแล้วก็นั่น รถขยะก็มาขนไปแต่แต่เช้า เขาก็เอาเฉพาะขยะเปียก ส่วนขยะอย่างอื่นที่เป็นรีไซเคิลเขาก็เก็บไว้ขาย ชาวบ้านก็รณรงค์ดี แต่ตามถนนหนทางนี่ปรากฏว่ามีคนโยนทิ้งเลื่อยเปื่อยเลย อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง อ่าส่วนตัว ที่ห้านั่น คนจริงชอบทำก็คือคนเราเนี่ยถ้าเป็นคนจริงๆแล้วทำอะไรทำให้จริงๆ เอ่อถ้าไม่ทำจริงทำหลอกทำแหละทำไปทำมาเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถือว่าไม่ใช่คนจริง ถ้าจะทำอะไรต้องทำให้จริงๆต้องให้เข้าใจเข้าใจแล้ว รู้เหตุรู้ผลแล้วสมควรไม่สมควรสมควรทำต่อไม่สมควรทำต่อถึงตอนนั้นค่อยว่ากัน ไม่ใช่ทำไปแล้วคิดไปอีกอย่างนึงก็เปลี่ยนไปอย่างเงี้ย ไม่ใช่ คนระยำชอบติอันนี้นี่เจอเยอะเลยแม้แต่พระแต่เจ้าก็ไม่เว้นเอออย่างอาตมานี่เจอ อ่าเดินจาริกมาคราวนี้อ่าเวลาเจอป้ายแล้วก็ถ่ายนั่นถ่ายคลิปด้วย เออ โยมเขาอ่าซื้อของอยู่ที่ร้านคุยกันสองคน เช้าอยู่ ไอ้เจ้าของร้านก็คุยเอ้ยเราใส่บาตรไหม อาโยมอีกคนก็บอกโอ้ยเช้าอย่างเงี้ยพระไม่เอาหรอกอาหารน่ะเขาจะเอาแต่ปัจจัยวะ เขาจะเอาแต่ปัจจัยวะ เนี่ยโทรศัพท์ที่พกนั่นก็เดี๋ยวก็คงเอาไว้โทรคุยกันให้มารับกันนั่นแหละวะ นี่เป็นยังไง ชอบติไหม ไม่เข้าใจเนาะเขาอยากจะให้แบบว่าไม่พระไม่ต้องพกอะไรสักอย่างนะ คืออาตมาเนี่ยพกโทรศัพท์ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะหาความสุขใส่ตัวเองแต่เราคิดว่ายุคมันเปลี่ยนไปอะไรเปลี่ยนไปเราก็น่าจะหาประโยชน์ให้เป็นธรรมะเกิดจากโทรศัพท์ได้ก็เช่นว่าเดินจาริกคราวนี้ก็ทำคลิปไปด้วยอย่างเงี้ย ก็เพื่อจะเป็นการเผยแผ่ไปในตัวด้วยหนึ่งก็ฝึกเราสองก็คือเผยแพร่พระธรรม หรือว่าหลักธรรมวินัยที่ถูกต้องให้ญาติโยมเขาอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอเขาเห็นพระถือโทรศัพท์เขามองว่าพระจะต้องไม่มีอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยนะ เออ ก็เลยเป็นอีกอย่างหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าคนระยำชอบติ คนรำริชอบเสนอ อันนี้ก็เจอเหมือนกัน โอ้ย นิมนต์อ่าใส่บาตรใส่อะไรแล้วขาดเหลืออะไรอันนี้โอ้โหเสนอเหลือเกิน มีครั้งหนึ่งไอเราก็สัมภาระเยอะแล้วไม่อยากให้โยมถวายน้ำปานะเยอะอะไรเยอะ ก็เลยอ่าเอา อ่าน้ำปานะอะไรมาหิ้วเป็นพลุงพลัง อาโยมคนหนึ่งก็ไม่เห็นปุ๊บก็โอ้ขับรถพูดไปเดี๋ยวเอาย่ามมันใหม่มาให้เลยท่านครับ หิ้วถุงพลาสติกอย่างนี้นะมันไม่มันไม่สุภาพครับใส่ย่ามเลยครับท่าน <laughs> โอ้ เขาไม่เข้าใจว่าเราต้องการให้รู้ว่านี่นะพระมีของเหลือเฟือนะ ไม่จำเป็นต้องถวายของแค่เห็นยกมือสาธุก็พอแล้วอย่างเงี้ยเนาะคือยังไม่ได้ขาดแคลนอะไรเราต้องการสื่อสารอย่างนั้นแต่เขาก็ว่า มันกิริยาไม่สุภาพไม่สมกับเป็นพระหิ้วของพลุงพลัง ก็เราพลุงพลังขนาดนี้ก็ยังจะถวายอีกเนาะเออก็อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า คนรำริชอบเสนอเออคิดอะไรเสนอไปตลอดเลย สุดท้ายคนปั้มปั้มเป๋อเป๋อชอบหลงชอบลืม อันนี้ไม่ใช่ใครหรอกอาตมาเองแหละวันนี้หลงทางแล้วเออหลงมาได้ เกือบ สองวันแล้วไม่รู้ว่าหลงเออ คือตั้งแต่นาน้อยอ่ะก่อนจะถึงนาน้อยเมื่อวานวันนี้มาถึงนาหมื่น ปรากฏว่าทางเดิมไม่ใช่ไม่ใช่เช่นปากปากนายนี่มันเป็นทางที่ไปทางภูเสมอดาว ไอเราก็จำไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ถามใครด้วย วันนี้พอเข้าเขตอำเภอนาหมื่นเจอโยม อ่าเขาถวายน้ำ เขาถามว่าจะไปไหนก็เลยว่าจะไป ศรีสะเกษ ผ่านม่วงเจ็ดต้นเขาบอกโอ้ยท่านผ่านมาแล้วเอ้าผ่านตรงไหนม่วงเจ็ดต้นผ่านตรงไหนไม่ไม่ใช่ข้ามที่นาหมื่นนี่เขาว่าโอ้ยเขา เขาตัดตั้งแต่ก่อนถึงอำเภอนาน้อยนั่นแหละท่านวะไปทางภูภูเสมอดาว จบเลยนี่แหละคนปั้มปั้มเป๋อเป๋อชอบหลงชอบลืมไม่ใช่ใครหรอกอาตมาเอง เออเพราะฉะนั้น ก็เลยนำเสนออันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ แต่ก็ไม่ได้ย้อนกลับหรอกนะไปเสี่ยงตายเอาข้างหน้า เดี๋ยวไปถึงปากน้ำนายพรุ่งนี้ก็ดูโยมเขาให้ข้ามฟากไหมเราไม่มีปัจจัย ถ้าเขาเอาบุญด้วยก็จะได้ข้ามฟากก็จะเข้าอุตรดิตถ์เหมือนกันแล้วค่อยหาเส้นทาง ไปที่อำเภอพุบภาคต่อไป ถ้าโยมเขาไม่ให้ข้ามก็ไม่เป็นไร เออ เราไม่ใช่มาเดินเพื่อจะให้ถึงศรีสะเกษเร็วๆเนาะเรามาเอาธรรมะ ความหลงความลืมก็เป็นตัวบอกสติของเราเหมือนกัน คือถ้าเราลังเลจริงๆเราก็น่าจะถามแต่นี่เขาเรียกว่าไม่ถาม เชื่อมั่นในตัวเองสุดท้ายก็เลยหลงลืม เนาะฉะนั้น วันนี้ คลิปนี้ก็เลยเสนอคำว่า สุภาษิตที่ว่าคนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวคนชั่วชอบทำลายคนมักง่ายชอบทิ้ง คนจริงชอบทำคนระยำชอบติคนรำริชอบเสนอคนปั้มปั้มเป๋อเป๋อชอบหลงชอบลืมเจริญพร